โอ้ ดูท่อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม และก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้ คลิปนี้พาพี่น้องมาชมเจ้าวรพจน์การช่างครับพี่น้อง ตู้แอร์สดๆ สวยๆ ใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง โอ้โห ให้ตายสิ รถเกี่ยวคันนี้เป็นวรพจน์การช่างครับผม เป็นตู้แอร์นะครับ 2000 เท่าไหร่ครับนี่ 2020 หรือ 21 ครับ <laughs> เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับตอนนี้ อันนี้ 20 หรือ 21 ครับนี่ 2000 อะไรครับ อ๋อ 21 โอ้ ล่าสุดเลยเด้นี่ ป้ายแดงเลยบ่
ป้ายแดงครับ
โอ้
เพิ่งซื้อมาเมื่อ 1 มกรา
อ๋อ เพิ่งออกตอน 1 มกรานี่นะ อ๋อ <laughs> กี่ล้านครับพี่
2,100,000
2,100,000 ตู้แอร์นี่นะ
ตู้แอร์ครับ
อ้าว 2,100,000 ครับ ควบคู่มา อ๋อ นี่รุ่นกลางบ่
ครับผม
อ๋อ
ล่างใหญ่
ช่วงล่างใหญ่เนาะ โซ่กี่ข้อครับ
48
48
เลอ 11 ลูก
เลอ 11 ลูก โอ้ ช่วงล่างใหญ่ครับคันนี้
ให้ลูกน้องขับดูดิ โอ้
ของแท้แน่นอนครับ วรพจน์ตู้แอร์นะฮะพี่น้อง ช่วงล่างโซ่ 48 ข้อ ตัวเดิน 200 แม่นบ่ เดี๋ยวดูก่อนนะ 12 HT นี่ครับ ตัวเดินน่าจะ 200 นะครับพี่น้อง มาควบคู่กับเครื่องมิตซูบิชิครับผม 6M61 แล้วก็ปั๊มไดกินเบอร์ 23 ครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับพี่น้อง เป็นปั๊มเดียวนะครับ ปั๊มแยกครับผม ตอนนี้ก็พร้อมลงไปรบกลางคันนาครับ <laughs> อ่ะ ผมชอบตรงท่อนี่แหละพี่น้อง ไม่เหมือนใครจริงๆ ครับ อู่นี้ <laughs> 2,100,000 ครับรุ่นนี้ วรพจน์การช่างรุ่น เขาเรียกว่ารุ่นกลางช่วงล่างใหญ่นะครับ ช่วงล่างเท่ารุ่นใหญ่เลยนะครับเนี่ย โอ้ เข้าได้สองคนด้วยไหม แล้ว โอ้วิ่งไวมากเลยอุ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ โคตรไวอ่ะพี่น้องให้ตายสิ โอ้โห ลูกพี่คันนาลูกพี่ <laughs> โอ้ลูกพี่คันนาคันนา โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ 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 ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น อู้ไปแล้วครับ โอ้โห ความเร็วน่าจะ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ เร็วแรงทะลุนรกครับคันนี้วรพจน์การช่าง <laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆกันครับ โอ้ วิ่งตามไม่ทันครับพี่น้อง มาเร็วมากเลย180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ <laughs> โอ้อาสผมเหนื่อยเลยครับ ลงเกมแล้วครับตอนนี้วรพจน์การช่างตู้แอร์2021ครับคันนี้ ช่วงล่าง 12 HT ใช้เครื่องยนต์ มิตซูบิชิ 6M61 ครับผม โอ้เหนื่อยครับผมว่าเหนื่อย <laughs> โซ่ 48 ข้อครับคันนี้ รุ่นกลางแต่ช่วงล่างใหญ่ครับ ตัว A 2,110,000นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะผมว่า แล้วก็สเปคก็ดีครับ วรพจน์จุดเด่นของเขาก็คือ ที่ไม่เหมือนใครครับที่ไม่เหมือน อู่อื่นนะครับก็คือ ปลายท่อครับผม <laughs> ปลายท่อไม่เหมือนอู่อื่นแน่นอนครับไม่มีใครลอกเลียนแบบแล้วก็ไม่ได้เลียนแบบใครครับผม นี่นะครับวรพจน์การช่าง 2021 ครับคันนี้ มาพร้อมกับตู้แอร์นะครับ แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวครับวิ่งเมื่อกี้180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ ผมดูแทบไม่ทันวิ่งมาตามเหนื่อยมากเลยครับเนี่ย <laughs> ทรงกำลังสวยครับคันนี้ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ดูปลายท่อครับปลายท่อนี่ไม่เหมือน ทีมงานอื่นเลยนะครับ <laughs> โอ้โห น่าจะมีเหตุผลของเขาเนาะ น่าจะใช้ ไม่ให้ ยังไงอะให้มันพ้น พวกเศษข้าวหรือเปล่าครับ ไม่ให้ข้าวมันวนขึ้นที่เดิม พวก ละมุอะเรียกว่าอะไรละมุ โอ้คันนี้วิ่งตามถ่ายไม่ทันครับพี่น้อง วิ่งไม่ทันจริงๆครับ เดี๋ยวไปดักรออยู่ข้างหน้านี่ดีกว่าครับ ถ้าคันอื่นๆนี่ผมเดินตามถ่ายให้ชมแบบ ใกล้ๆได้นะครับ คันนี้ผมเดินไม่ทันครับพี่น้อง โอ้ แรงจริงครับพี่น้อง แรงไม่พอนี่คล่องตัวดีมากครับ รุ่นกลางนี่กำลังพอดีเลยนะครับพี่น้อง หน้าเกียร์ก็น่าจะประมาณ2.60 เมตรหรือเปล่าครับ ก็ไม่แน่ใจครับผม ช่วงล่างใหญ่ครับคันนี้ โอ้ ตัวเดินนี่ไวมากครับพี่น้อง ในเก๋งนี้นั่งได้สองคนได้เลย โคตรแจ๋วเลยครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอกระสังครับผม รถนี้ก็น่าจะมาจากปทุมธานีนะครับ น่าจะนะครับ <laughs> โอ้ ผมชอบท่อมากเลย โอ้ ควันดำด้วยครับ จัดว่าจวดครับงานนี้ สุดจัดปลัดบอกครับผม วรพจน์การช่าง 2021 ครับ 6M61 นะ พลังมิตซูบิชิ 12 HT นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ